มีโรคมาก 4. โรคน้อย ผู้ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ทำร้ายชีวิตอื่น ย่อมเกิดมาเป็นคนสุขภาพดี มีโรคน้อย 5. ผิวพรรณทราม ผู้มักโกรธ พยาบาท แค้นเคืองง่าย แม้ถ้อยคำเล็กน้อยก็โกรธ ย่อมเกิดมาเป็นคนหน้าตาหมองคล้ำ ไร้ราศี 6. ผิวพรรณงาม ผู้มีจิตใจสงบ ไม่พยาบาท อภัยง่าย ไม่โกรธง่าย ย่อมเกิดมาเป็นคนหน้าตางดงาม ผิวพรรณดี 7. ศักดาน้อย ผู้มีใจริษยา ในลาภยศ การยกย่องของผู้อื่น ย่อมเกิดมาเป็นคนขาดพลังอำนาจ ไร้บารมี 8. ศักดามาก ผู้ไม่ริษยา ยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี ย่อมเกิดมาเป็นคนมีบารมี เป็นที่เคารพ 9. โภคะน้อย ผู้ที่ไม่ให้ทาน ไม่แบ่งปันแก่สมณะหรือพราหมณ์ ย่อมเกิดมายากจน ไร้ทรัพย์สิน 10. โภคะมาก ผู้มีจิตใจกุศล ให้ทานเป็นนิจ ย่อมเกิดมาเป็นเศรษฐี มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก 11. เกิดในสกุลต่ำ ผู้เย่อหยิ่ง ไม่ไหว้ ไม่เคารพผู้ควรเคารพ ย่อมเกิดมาในตระกูลต่ำ ไร้เกียรติ 12. เกิดในสกุลสูง ผู้มีสัมมาคารวะ กราบไหว้ผู้ควรกราบไหว้ ย่อมเกิดมาในตระกูลสูง มีเกียรติ 13. ปัญญาทราม ผู้ไม่แสวงหาความรู้ ไม่ถามว่าอะไรดี อะไรชั่ว ไม่สนใจเรื่องกรรมและธรรม ย่อมเกิดมาเป็นคนโง่เขลา ปัญญาน้อย 14. ปัญญามาก ผู้ใฝ่เรียน ถามไถ่สมณพราหมณ์ แสวงหาธรรมอันเกื้อกูลต่อชีวิต ย่อมเกิดมาเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลม พระพุทธเจ้าทรงสรุปว่า กรรมคือผู้จัดสรรชีวิต มนุษย์จึงควรมีสติ มีเมตตา รู้จักให้ทาน เคารพผู้อื่น และใฝ่รู้ เพราะสิ่งที่ทำไว้ในวันนี้จะกลายเป็นรูปแบบของชีวิตในวันหน้า